กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับบุกไปเอาชนะท็อตแนมสเปอร์นะครับไปสามประตูต่อหกนะครับปาดติโท โพดคักโพดแน่นะครับขาดมันไม่ขี่ใส่ลวดมุนอีปีอุยปุยเบิดพ่อแม่พี่น้องมุนว่ามันจำแขวกับปนครับโอ้ยมุนมีตีแหลกเบิดครับพ่อแม่พี่น้องกระหึ่มโลกนะครับดังไปทั่วโลกนะครับโอ้โหจนผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่านี่มันผู้ใหญ่เล่นกับเด็กชัดๆเลยนะฮะเกมนี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับดีหมดทุกอย่างนะครับทั้งเกมรุกเกมรับนะครับโอ้ยสุดๆอีหลีครับเป็นอีกแมตช์แมตช์หนึ่งที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับหลังจากเคยเห็นมาแล้วนะครับในการเล่นที่ยอดเยี่ยมทั้งเก้าสิบนาทีในนัดที่ชนะแมนซิตี้นะครับเกมนี้ยิ่งกว่านะครับโอ้โหถึงแม้ว่าเราจะเสียไปสามลูกนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูล ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับทั้งเกมรุกเกมรับเลยนะฮะทุกอย่างเลยนะฮะเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาพูดคุยหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเก็บสามแต้มหวานเจี๊ยบโอกาสคว้าแชมป์นั้นอยู่ในมือของพวกเราแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก็มีประเด็นหลังเกมให้ได้คุยกันเช่นเคยนะฮะกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับแอดมินเมงนะฮะ ก่อนเริ่มเกมนะครับเรามาดูตารางคะแนนกันก่อนหลังจากที่ก่อนเกมนี้เนี่ยเราต้องไปลุ้นคู่เชลซีนะฮะ ซึ่งเชลซีนั้นออกไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับถ้าหากเชลซีชนะเนี่ยเขาก็จะนำเรานะครับ ชั่วคราวนะครับเพราะเราเล่นรอบดึกนะครับแต่แล้วนะครับเชลซีดันบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับทำให้ก่อนเกมนั้นเชลซียังคงตามหลังเราอยู่หนึ่งแต้มนะครับเราก็เลย หวานเจี๊ยบนะครับ พอรู้อยู่แล้วว่ายังไงจ่าฝูงไม่เปลี่ยนมือแน่นอนนะครับถ้าหาก เราแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังเป็นจ่าฝูงนะครับแต่บ่มีทางแพ้ครับถล่มอย่างเดียวครับ หลังจากนั้นนะครับเกมนี้นะฮะก่อนเกมเริ่มเกมมานะครับทางฝั่งของอังเก้ปอสเตกูก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเกมนี้น่าจะมีการยิงกันเยอะนะฮะเพราะว่าเป็นเกมที่ ทีมทั้งสองทีมนั้นเป็นเกมเปิดเกมรุกใส่กันนะครับมันกระแมนความเล่าอีหลีก็ครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ยิ่งกันคักยิ่งกันแน่คักอีหลีครับมั่นอีหลีครับ เรามาดูไลน์อัพของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับไปดูเจ้าบ้านสเปอร์นะฮะจะมาภายใต้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะ อังเก้ปอสเตกูกูนะครับจัดเต็มเลยนะฮะหลังจากที่เอาชนะแมนยูเข้ารอบนะครับในศึกคาโรคัพนะฮะมีโซนกี้นะครับยืนหน้าเป้านะครับมีเจมส์แมดดิสันนะครับซงฮึมินนะครับและกูรูเจฟสกี้นะครับแนวรุกนะฮะส่วนกองกลางก็มีอิบบิซูมานะครับซาแนวรับก็มีเกรแล้วก็ปอโรนะครับส่วนผู้รักษาประตูใช้มือสองนะฮะ เป็นฟอเตอร์นะครับ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ เรามาดูฝั่งลิเวอร์พูลนะครับของอาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือของเรา ก็มีการปรับทัพหลังจากที่เข้ารอบรองชนะเลิศนะครับในศึกของเราไปนะครับโดยก็ ดึงทางฝั่งหลุยส์ดิอาซขึ้นมาเป็นหน้าเป้าเลยนะครับแล้วไป drop ดาร์วินนูเยสนะครับส่วนแนวรุกก็ซ้ายขวาก็ประกอบไปด้วยซาร่าและก็แกปโปนะครับอยู่ทางด้านซ้าย ตรงกลางตัวรุกนะครับเป็นโดมินิกโซบอสไลน์นะครับแล้วก็กองกลางรับสองคนใช้กาเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์นะฮะส่วนแนวรับก็ชุดเดิมนะครับมีเทนแบ็คขวานะครับโกเมสกับฟันไดเซนเตอร์คู่กันแล้วก็ โรเบอร์สันนะครับหาย อา หลุดจากติดทุแบนนะครับลงมาเป็นตัวจริงเลยนะครับในตำแหน่งฟูลแบ็กซ้ายส่วนผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับ ส่วนซุ้มม้านั่งสำรองนะครับวันนี้ไม่มีเคียซ่าเลยนะฮะในซุ้มม้านั่งสำรองนะครับก็มีคิวเลเฮอร์เอนโดนูนเยสเกอร์ติสโจนนะครับเอเลียตโจต้าสมิกัสคอนซ่าและก็เอนโจนี่นะครับ อ่าเริ่มเกมมานะครับต้องบอกว่าโอ้โห พ่อแม่พี่น้องจะเป็นเดี๋ยวคัก สุดๆจริงๆนะฮะลิเวอร์พูลชุดนี้โคตรโหดนะฮะกุนซืออาร์เนอร์สล็อต เปิดเกมมาเนี่ยไม่ทันได้หายใจหายคอนะครับเปิดเกมฮุกใส่สเปอร์เลยนะฮะบักสเปอร์ก็งุดหงิดนะครับตั้งรับอย่างเดียวนะฮะเปิดฉากมาลิเวอร์พูลได้ยิงกันสนั่นเมืองเลยนะฮะจังหวะแรกมานาทีที่สองเท่านั้นซาร่ายิงไปติดเซฟนะครับก็มีทั้งเลือกจ่ายไปซ้ายขวานะครับแต่ซาร่ายิงเองนะฮะ หลังจากนั้นก็โอ้โหหงมาดุจริงๆเปิดฉากบุกเข้าใส่นะครับสเปอร์ตั้งรับแทบไม่ทันวันนี้ต้องบอกนะครับเกมรุกค่อนข้างเร็วนะฮะในแนวรุกนะครับเล่นกันเร็วจริงๆสเปอร์ตั้งรับไม่ทันเลยนะฮะ ก็มีโอกาสยิงหลายลูกนะครับอย่างเช่นจังหวะนี้ครับโซโบยิงไปติดกองหลังนะครับแล้วมีซาร่านะครับยิงไปติดฟอสเตอร์นะฮะแล้วก็กัปโปยิงข้ามคานน้อยเดียวนะครับแล้วมีซาร่าอีกนะครับโอ้จะเป็นหลายอันสิบเจ็ดนาทีเนี่ยยิงไปหาหกเทือครับพ่อแม่พี่น้องกูละเงิดเกมลุกแม่งโคตรโหดเลยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสเปอร์นี่แทบไม่ได้บุกเลยนะฮะส่งเครื่องบินนี่จักอยู่ไสนะฮะ หลังจากนั้นนะครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้ก็ซาร่าก็หลุดไปก็ยิงติดเซฟนะครับชนคานก็มีนะฮะโอกาสเยอะจริงๆวันนี้ต้องยอมรับนะแนวรุกแน่งของเราเนี่ยเล่นเร็วมากนะครับต่อบอลจุบจับจุบจับจุบจับแป๊บเดียวหอดหนาประตูยิงโป่งหลดครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเฉียวไปเฉียวมาอยู่นะฮะจังหวะนี้ก็โอ้ยกัดโปผ่านมาอันซาร่าบ่ทันน้อยเดียวครับหลากหลายมากนะฮะแนวรุกลิเวอร์พูลนะครับสุดๆไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็มาได้ประตูขึ้นนำจนได้ในนาทีที่สองของเกมนะครับ ผมอันต้องบอกแนวนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องมันคือคอร์ดงามคักงามเนี่ยแท้หมอเทนนี่มาอู้กูว่ามันอัน เป็น บอลอันอันโค้งเข้าหัวครับว่ามันเดวิดเบคแฮมผมว่าไอ้คอร์สบอลแม่นกว่าเดวิดเบคแฮมอีกนะเทนเนี่ยไอ้ไอ้ความคิดเห็นส่วนตัวนะลูกนี้นะคอร์สแบบคอร์สสุดๆจริงเลยมันโค้งเห็นเห็นเลยนะฮะแล้วโค้งเข้าหัวลุยดีอาร์ตด้วยครับตำแหน่งแม่งก็ดีนะฮะคนคอร์สเนี่ยก็คอร์สสวยคนมงก็มงดีนะครับในนาทีที่ยี่สิบสองครับหงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลุยดีอาร์ตนะครับลูกนี้ก็ปลดล็อกเลยนะฮะมงลงพื้นนะฮะอันสัญญาณเตือนก่อนนั่นก็หลายเทื่อละละวันสีน้ำกับวันน้ำตั้งเทื่อมาได้ลูกนี้โคตรสวยเลยนะครับเป็นการคอร์สที่สวยที่สุดในฤดูกาลนี้เลยสำหรับแอดมินนะครับ นี่ฮะมงเข้าไปลูกนี้เบนฟอสเตอร์ได้แต่แนมนะครับมงสวยจริงๆลุยดิอาร์ตนำ หนึ่งศูนย์ นะครับหลังจากนั้นก็โอ้โห อัน ดังพายุเฮอริเคนนะครับเกมรุกของลิเวอร์พูลยังไม่เผาเกมรุกเลยนะฮะบุกเข้าใส่อย่างเดียว <laughs> อันบักสเปอร์เนี่ยกองอยู่อันนี่ในกรอบเขตโทษอันเป็นเศร้า <laughs> เป็นเกือบสิบคนนะครับแต่ยังเอาไม่อยู่นะครับโอ้โหเกมรุกสเปอร์เอ้ยขอไปเกมรุกของลิเวอร์พูลโอ้โหดาหน้ากันมาแบบทั้งซ้ายทั้งขวา แท่งตรงกลางเนี่ยคอร์ดเนี่ยโอ้ยหลายคักพอเป็นพี่น้องหลากหลายมากนะฮะหลังจากนั้นก็นำเป็น สองศูนย์ นะครับในนาทีที่สามสิบหกนะครับลูกนี้เป็นการคอร์สทางด้านข้างอีกแล้วนะครับเป็นงานโยนเข้ามาแล้วเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับโหม่งเข้าไปลูกนี้นะฮะเป็นจังหวะตามซ้ำนะครับก็ต้องบอกว่า สองศูนย์ นี่ก็แล้วเท่านั้นแล้วพอพี่น้องอันลิเวอร์พูลยิ่งมีความมั่นใจเลยนะครับกองหลังสเปอร์เนี่ย ก็ก็เยอะนะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นมันคมนะฮะสุดๆไปเลยนะครับนำ สองศูนย์ ในนาทีที่สามสิบหกนะครับก่อน ก่อนที่ นำ สองศูนย์ เนี่ยก็มีหลายจังหวะที่ลิเวอร์พูลจะได้ประตูแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ ลิเวอร์พูลก็มาโดนไล่ตามมาเป็น หนึ่งสอง นะครับจากลูกผิดพลาดของแม็กอลิสเตอร์นะครับไปเสียบอลแดนตรงเองต้องบอกว่าเล่นมาเกือบจะครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลผิดพลาดแค่ช็อตนี้แหละนอกนั้นคือดีหมดเลยนะฮะทั้ง การ pressing นะฮะทั้งการครอบครองบอลทั้งการเล่นเกมรุกโต้กลับนะครับเปลี่ยนจากรับเป็นรุกคือลิเวอร์พูลเล่นเร็วมากนะครับแดนบนเนี่ย ทำได้ดีนะครับเสียบอลยากแล้วบอลสองเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะครับลูกนี้มาพลาดแค่จังหวะเดียวนะครับในเกมครึ่งแรกมีมีช็อตนี่แหละที่พลาดนะครับแล้วเสียประตูเลยนะครับแม็กอลิสเตอร์โดนแย่งไปนะครับตอนแรกนี่ว่าฟาวนะครับคูเลเชฟสกี้นะครับเอาตีนไปเกี่ยวนะครับ อันบ่อันกรรมการบ่บ่ให้ฟาวครับอันเจมส์แมดดิสันก็เลยฉกไปปั่นลูกนี้ฮะเนี่ยสวยงามนะครับก็ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองในนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ หลังจากนั้นก็ มีโอกาสที่จะนำ สามหนึ่ง นะลูกนี้ลุยดิอาซหลุดมาก็ยิงติดกองหลังนะครับคือต้องบอกลิเวอร์พูลคือโต้กลับโคตรเร็วเลยนะแล้วจังหวะโยนแนวหลังมาให้กับแนวรุกเนี่ยมีแต่ โยนข้ามหัวมีแต่ลูกสวยๆนะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจังหวะที่กองหลังสเปอร์ลอยไปเนี่ยมีโอกาส โต้กลับเนี่ยมีหลายลูกเลยที่จะได้ประตูนะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยหลุดไปนิดเดียวเท่านั้นเองกองหลังเข้ามาบล็อกไว้ได้นะครับก็น่าเสียดายนะครับแต่แล้วนะครับก็มาได้ สามหนึ่ง จะได้นะครับก่อนหมดเวลานะครับในนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับต่อเวลามานะครับ นำเป็น สามหนึ่ง ลูกนี้ก็เป็นการเล่นโต้กลับอีกแล้วนะครับเป็นการโต้กลับเร็วนะครับแล้วบอลเนี่ย ประสานงานกันอยู่สามคนนะฮะ ซาร่าหลุดมาเนี่ยมีทางเลือกซ้ายเนี่ยจ่ายให้กัตโปก็หลุดเดี่ยวได้นะครับแล้วก็ขวาเนี่ยจ่ายให้โซโบสไลก็หลุดเดี่ยวซาร่าก็เลยเลือกอ่าโซโบสไลทางด้านขวานะครับแล้วก็โซโบก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ยิงลอดหูดาก เบนฟอสเตอร์เข้าไปนะครับเรียบร้อยครับลูกนี้นำเป็น สามหนึ่ง ก่อนจบครึ่งแรกนะครับแบบชิวๆนะครับนะฮะโซโบแปรหลอดหูดากนะครับดากใหม่ครับลูกนี้อันได้สองประตูเด้ผมไม่น้องยิ่งเข้าสองหูดาก <laughs> นำเป็น สามหนึ่ง ครับจบครึ่งแรกนะครับฟอร์มการเล่นสุดๆไปเลยนะฮะโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูสถิติครึ่งแรกนะครับก็ดีกว่าทุกอย่างนะครับครอบครองบอลลิเวอร์พูลก็ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะสเปอร์ สี่สิบเก้า นะฮะยิงเนี่ยสเปอร์ห้าครั้งลิเวอร์พูลสิบสามครั้งนะครับตรงกรอบเนี่ยลิเวอร์พูลถึงห้าครั้งนะฮะเป็นสามลูกนะครับส่วนสเปอร์ตรงกรอบ ห้า ห้าครั้งนะแล้วก็อ่าเป็นหนึ่งประตูนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับก็ไปแก้เกมนะครับเริ่มต้นในครึ่งหลังลิเวอร์พูลของพวกเราก็ยังคงทรงเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากก็เป็นอ่า เกมที่เรารุกเข้าใส่สเปอร์ฝ่ายเดียวนะครับก็ต้องขอชื่นชมเลยนะว่าอ่าดีนะที่ไม่ได้ไปเน้นรับนะครับตอนนำอยู่ สามหนึ่ง คิดในใจอยู่ว่าอาร์เนอร์สล็อตน่าจะเน้นรับแต่กลับมาลงเล่นเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลบุกโหดกว่าเดิมอีกนะฮะจังหวะนี้นะครับกัตโปหลุดมานะครับในนาทีที่ห้าสิบสามเนี่ยลูกนี้คือเขายิงเองก็ได้นะครับแต่เขาปาดมาให้นะฮะดูทางเลือกครับมีอ่าลุยดีอาร์ตนะครับมีอ่า โรเบอร์สันนะครับแล้วก็มีซาร่านะครับแล้วก็มีโซโบสไลนะครับ ลูกนี้หลุดมาปาดเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นซาร่านะครับเก็บตกนะครับโซโบเนี่ยยิงไม่ถึงนะฮะแล้วหลุดมาทางซาร่ายิง แบบโล่งๆนะครับยิงลูกนี้เข้าไปลิเวอร์พูลก็เลยนำเป็น สี่หนึ่ง นะครับเนี่ยเหลือแต่ประตูกับอันตะคายครับพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยครับนำ สี่หนึ่ง ก็สบายใจนะครับตอนนั้นก็คิดในใจแล้วล่ะสามแต้มชัวร์ๆนะครับแล้วก็มีจังหวะที่จะนำเป็น ห้าหนึ่ง นะครับลูกนี้โซโบหลดเดี่ยวนะครับไป ลกหลบ อ่าฟอสเตอร์มาแล้วก็กำลังจะยิงไปโดนกองหลังของสเปอร์มาบล็อกไว้ทันนะครับอ่า แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับในนาทีที่หกสิบก็นำเป็น ห้าหนึ่ง นะครับคราวนี้เป็นโซโบจ่ายให้ซาร่าคืนนะครับ จังหวะนี้โอ้โห สองคนนี้เข้าขากันจริงๆนะครับหลุดมาแล้วโซโบใจกว้างนะครับตบมาให้ซาร่านะครับลูกนี้ซาร่าก็เหลือแค่ประตูกับตะข่ายนะครับยิงเข้าไปนะครับลูกนี้สวยงามนะครับเป็นการประสานงานที่ลงตัวจริงๆนะครับซาร่ายิงได้อีกแล้วนะครับก็ทำให้ซาร่านั้นนะครับตอนนี้น่าจะ ขึ้นไปอยู่อันดับดาวซันโวตลอดกาลน่าจะอยู่อันดับที่สามหรือที่สี่นี่แหละนะฮะ ตลอดกาลนะส่วนดาวซันโวในศึกพรีเมียร์ลีกขึ้นนำฮาแลนด์แล้วนะครับเป็นดาวซันโวเดี่ยวๆนะครับสุดยอดยิงซาร่านะครับ นำไป ห้าหนึ่ง นะครับพอ ห้าหนึ่ง แล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ ดูจะผ่อนเกมไปนิดนึงแต่ก็ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่ต้องยอมรับสเปอร์ว่าฮึดสู้นะครับยังไม่ยอมแพ้ก็ไม่ได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากกูเลเชฟสกี้นะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับตามมาเป็น ห้าสอง นะครับเป็นจังหวะการทำชิ่ง หนึ่งสอง นะครับกับซงฮึมินนะครับยิงลูกนี้เข้าไปผ่านมืออลิซงบิเกอร์นะครับ พอนำตีมา สองห้า เนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ได้เพาเรื่องเกมลุกลงไปนะจังหวะนี้ลุยดิอาซหลุดเดี่ยวก็ชิปข้ามคานนะครับ แล้วก็มีจังหวะโซโบยิงไปติดฟานไดทีมเดียวกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเป็น โซลินกี้นะครับก็มายิงตีตื้นเข้ามาสามต่อห้านะครับทำให้สเปอร์มีความหวังนะครับลูกนี้นะครับเราเหม่อไปนิดนึงนะครับฟานไดประกบพลาดนิดนึงนะครับประกบห่างนะครับโซลินกี้จับบอลพลิกตวัดยิงเข้าไปผ่านมือลุยซงมิเกอร์นะครับตามมา สามห้า นะครับแต่ก็ได้แค่นั้นนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เก๋าอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ดิอัตยิงนะครับไปถูกเซฟนะครับ หลังจากนั้นในนาทีที่แปดสิบสี่เราก็มาได้ประตูที่หกนะครับจากลุยดิอัต ลูกนี้ก็ต้องบอกว่าคมจริงๆนะฮะ ก็ ซัดเข้าไปเสียบมุมเลยนะฮะลูกนี้ จบเกมนะครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะไป หกประตูต่อสามนะครับแหมแล้วก็สถิติก่อนที่เกมโอกาสยิงเยอะมากนะครับยี่สิบสี่ต่อเก้าครั้งนะฮะ คือแบบยิงตรงกรอบถึงสิบสองลูกเลยนะสิบสองครั้งนะฮะสเปอร์ยิงตรงกรอบห้าครั้งนะครับจบเกมเราเอาชนะไปหกประตูต่อสามนะครับก็ต้องว่าโหดจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็มาดูสรุปตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์นะครับตอนนี้เราก็ นำ ทางฝั่งของเชลซีสี่แต้มนะครับเรานำเป็นจ่าฝูงแล้วแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมด้วยนะครับฉะนั้นเกมตกค้างกับเอเวอร์ตันก็มีโอกาสที่จะนำห่างไปไกลถึงแปดแต้มเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะฮะ อ่าขออภัยนะครับ ก็มีโอกาสนำห่างไปไกลเจ็ดแต้มนะครับ อ่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ฉะนั้นแล้วตรงนี้นะฮะ อ่า การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในมือของเราเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ตามมาห่างๆอย่างห่วงๆนะ <laughs> ช่วงนี้นะฮะ โอ้โหเห็นเห็นแล้วก็ชื่นใจจริงๆนะครับก็เป็นโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบสุดๆนะครับจน ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ปีนี้ค่อนข้างที่จะมากที่สุดเลยนะครับลุ้นสบายมากนะครับเพราะ ตอนนี้เนี่ยเรามีนักเตะที่ทดแทนกันได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เรื่องของสภาพความฟิต สำหรับอาร์เน สล็อต rotation ทีมได้ดีมากนะครับแล้วก็อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราชนะทีมใหญ่มาเกือบหมดเลยนะฮะชนะทั้งเชลซีนะครับชนะแมนซิตี้นะครับ ชนะ แมนยู <laughs> ชนะไปแล้วนะฮะคือชนะทีมใหญ่แล้วครับคือมันสมศักดิ์ศรีถ้าจะคว้าแชมป์ปีนี้ก็สมศักดิ์ศรีก็สุดๆไปแล้วนะครับสุดๆไปเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยวิธีการเล่นหรือว่าฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือฟอร์มแชมป์เลยนะครับไร้เทียมทานจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่ากระหึ่มโลกนะต้องใช้คำนี้เลยนะดังไปทั่วโลกจนผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกว่านี่มันผู้ใหญ่เล่นกับเด็กหรือเปล่าเนี่ยนะครับ หงแดงของเราก็ เส้นทางสู่แชมป์นะครับแชมป์ไร้เทียมทานนะครับบุกอัดน้องไก่จนต้องร้องขอชีวิตนะครับหกประตูต่อสามนะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับหลังเกมเกมนี้นะครับมีความสุขจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มารับชมข่าวนะครับในการให้สัมภาษณ์หลังจบเกมของอ่าทั้งสองทีมนะครับส่วนตัวแอดมินขอไปนอนก่อนนะครับ วันนี้มีความสุขจริงๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่สวัสดีครับ